23 มีนา 2564 วันนี้ จะยก ต้นหว้าล้อมไปปลูกที่ ศาลาโน่น โดยจะใช้รถเครนเข้ามา แล้วก็วางใส่รถ6 ล้อ แล้วก็ไปตั้ง ปลูก นี้ก็คือ ไม้ล้อมสด ล้อมเสร็จพอจะยกเราก็ตัด ไปตัดเอง ล้อมไว้5 กอ อันนี้กอใหญ่ นี้รถเครนกำลังเข้ามา นี้น่าจะ25 ตันนะมั้งหรือ30 ตันรถเครน ตัวนี้ตัว30 ตันเมื่ออ้วน ใช่ไหม ฮะ 30 เครน30 ตัน มือล้อมนี้ก็ที่ต้นพามาล้อมถวาย ต้นเราต้องวางติดเทียบแล้วก็พาดมาข้างหลังเนี่ย ต้น โซนนี้ถ้าเกิดว่า ต้องการรถเครนรถยก30 ตัน25 ตันถังน้ำเจาะบาดาลต่างๆก็เบอร์โทรตามนี้เด้อ วาดไปดูไอ้นั่นไหน อันนี้คือ เราจะย้ายไปแบบนี้ก่อน ใส่สองต้นแล้วเอาเฮียบตัวนี้ยกลง เดี๋ยวต้องเอา หลุมอาจจะไม่ได้มาตรฐานต้องเอาแมคโครไปรออีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดินแมคโครไปรอหลุม อันนี้ ที่ต้นเอาไม้มาไว้แล้วก็มาช่วยงานอนุโมทนาสาธุ ช่วยงานครูบาอาจารย์เหนื่อยพอสมควรสร้างวัดใหม่ ก็ทุกคนต่างช่วยแรงช่วยกำลังตามเวลาที่มีกัน ขอหาอานิสงส์ได้เยอะๆ เดี๋ยวเราจะแมคโครไป นี้ไม้สองต้นแรกไม้ว่าเราเพิ่ง มาถึง เช้าขุดหลุมไว้รอ
ยาวไปเหรอ
นี่คือหลุมของเราที่เราจะ ปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ล้อมทั้งหมด อันนี้เราปลูกไปแล้ว แล้วก็มันจะมีไม้อีกชุดหนึ่งที่ต้นเอาไว้ทยอยมาให้เรื่อยๆ
เดี๋ยวเขาจะแต่งเก่งก่อน
พอต้องตัด กิ่งออกแต่งกิ่ง ใบเยอะไม่ดีใบเยอะอาจจะตายได้ มันขาดน้ำ นี้เหลือต้นสุดท้าย มั่งโอ้ย
ให้นิ่งก่อนให้นิ่งก่อนตก ให้นิ่งก่อน จับผมก่อนผมก่อน
เคนจะเอาไม่อยู่เลยเคนนะ แล้วต้นสุดท้าย เครน30 ตันเกือบไม่รอด เอ้ยระวังระวัง เครน30 ตันเราเกือบไม่รอดเมื่อกี้ ไปเลยไปเลย พาลูกไปอยู่หน้าศาลาไปเป็นร่มเป็นเงาให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติโยมมา ปฏิบัติธรรมจะได้มีร่มมีเงาไป เนี่ยเวลาลมแรงแล้วเครนสูงๆเนี่ยมันโยก เครนสุดบูมเลย โอ้ย ภารกิจใกล้ละ ภารกิจ ใจเย็นใจเย็น เอาไป ลุกขะเทวดาไปด้วยกัน ไปฟังเสียงสวดมนต์ใกล้ๆ
มาเลย ให้เมื่อลงนี่เลยอ่ะ แล้วก็ตะแคง เนี่ย หย่อนลงเลยใช่ไหม ตั้งก่อนแล้วก็หย่อนให้เขาเอาวางก่อนแล้วก็หย่อนลง วางก่อนใช่ไหมแล้วก็หย่อนลง
เอาลมเอียงไว้ก่อน
วางก่อน
วันนี้ได้ต้นหว้าย้ายมา 1 2 3 4 5 5ต้นใช่ไหมเนี่ย นี่ต้นหว้า แล้วก็ อันนี้ต้นพิกุล ดอกหอม เช่นเคยเจ้าเดิมเจ้าเก่า ต้นพันไม้หรือต้นการ์เด้น ไม้ดอกไม้ประดับ แต่โฆษณาให้เลยไม่เอาค่าโฆษณานะก็ได้ <laughs> ใครต้องการจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับ ขนย้ายไม้ หาไม้ทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดสวน ติดต่อได้ที่ ต้นพันไม้
รดน้ำเอาก็ติด
ดงบัง
น้ำทุกวันก็ติดนะครับ
อำเภอ ที่ปราจีน เบอร์โทรเบอร์อะไรวะต้น
082
082
475
475
0169
0169 เอา
ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ
<laughs> ใครสนใจโทรมาสอบถามได้ ใครที่อยู่ใกล้ๆหรือติดต่อให้ เพื่อนฝูง หรือบ้านใครอยากได้พันไม้ไปจัดไม้จัดสวน สำนักงานหมู่บ้านติดต่อได้ที่อันนี้ เป็นไม้หว้า ย้ายมาจากริมบ่อน้ำวัด นี้ก็มาค้ำกัน เหมือนเดิม มีที่ต้นกับดาบโน่มาช่วยแล้วก็พ่อใหญ่น้อยก็ มาขับรถเคน เพราะต้องใช้เคนตัวใหญ่ เป็นเคน รถเคนของพ่อใหญ่น้อยแหละ แถวปราจีนสระแก้ว นครนายก แปดริ้วแถวละแวกเนี้ย ใครที่ต้องการใช้รถเคน ก็ติดต่อตามเบอร์ พ่อใหญ่น้อยนี่แหละ พ่อใหญ่น้อยก็คือคนที่ถวายที่เนี่ยคนที่ถวายที่สร้างวัดแล้วก็สร้างวัดให้อาจารย์อยู่เนี่ย